สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม พึ่งตนพึ่งธรรมคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูว่า ภพชาติคืออะไร และทำอย่างไรจึงจะไม่เกิดภพ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า เมื่อจิตของเราไปสู่อารมณ์ใด ก็เท่ากับไปสร้างภพ ดังที่เปรียบภพเหมือนกับผืนนา วิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืช เมื่อเมล็ดพืชตกลงไปในผืนนา แล้วงอกขึ้นมา การงอกขึ้นมานี้เรียกว่าชาติส่วนการเข้าไปอาศัยในผืนนาเรียกว่าภพ ดังนั้นภพคือสถานที่ตั้งอาศัยที่จะเตรียมเกิดเตรียมงอกเป็นต้นขึ้นมา ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงให้เราละภพให้ไวที่สุดดังคำตรัสที่ว่า ภิกษุทั้งหลายภพเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายภพทั้งหลายสามอย่างเหล่านี้คือ กามภพรูปภพอรูปภพ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าภพ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งภพย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งอุปทานความดับไม่เหลือแห่งภพย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งอุปทาน มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเองเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งภพได้แก่สิ่งเหล่านี้คือความเห็นชอบความดำริชอบการพูดจาชอบการทำการงานชอบการเลี้ยงชีวิตชอบความภาคเพียรชอบความระลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบ ส่วนความเกิดขึ้นแห่งภพในที่หนึ่งพระอานนท์ก็ถามพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวอยู่ว่าภพภพดังนี้ ภพย่อมมีด้วยเหตุเพียงไรเล่าพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า อานนท์ถ้ากรรมมีกามธาตุเป็นวิบากจะไม่ได้มีแล้วไซ กามภพจะพึงปรากฏได้แลหรือ หาไม่ได้พระเจ้าค่ะ อานนท์ด้วยเหตุนี้แหละกรรมจึงเป็นเนื้อนาวิญญาณเป็นเมล็ดพืชตัณหาเป็นยางสำหรับหล่อเลี้ยงเชื้องอกของพืชวิญญาณของสัตว์ทั้งหลายมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูกตั้งอยู่แล้วด้วยธาตุชั้นสามการบังเกิดขึ้นในภพใหม่ต่อไป ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ อานนท์ถ้ากรรมมีรูปธาตุเป็นวิบากจะไม่ได้มีแล้วไซ รูปภพจะพึงปรากฏได้แลหรือ หามิได้พระเจ้าค่ะ อานนท์ด้วยเหตุนี้แหละ กรรมจึงเป็นเนื้อนาวิญญาณเป็นเมล็ดพืชตัณหาเป็นยางของพืชวิญญาณของสัตว์ทั้งหลายมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกตั้งอยู่แล้วด้วยธาตุชั้นกลางการบังเกิดขึ้นในภพใหม่ต่อไป ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ อานนท์ถ้ากรรมมีอรูปธาตุเป็นวิบาก จะไม่ได้มีแล้วไซ อรูปภพจะพึงปรากฏได้แลหรือหาไม่ได้พระเจ้าค่ะ อานนท์ด้วยเหตุนี้แหละ กรรมจึงเป็นเนื้อนาวิญญาณเป็นเมล็ดพืชตัณหาเป็นยางของพืชวิญญาณของสัตว์ทั้งหลายมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกตั้งอยู่แล้วด้วยธาตุชั้นประณีตการบังเกิดขึ้นในภพใหม่ต่อไปย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ อานนท์ภพย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้แล ส่วนเครื่องนำไปสู่ภพก็มีผู้ถามพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระองค์ตรัสอยู่ว่าเครื่องนำไปสู่ภพเครื่องนำไปสู่ภพดังนี้ก็เครื่องนำไปสู่ภพเป็นอย่างไรพระเจ้าค่ะ และความดับไม่เหลือของเครื่องนำไปสู่ภพนั้นเป็นอย่างไรเล่าพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ราคะฉันทะความพอใจก็ดีราคะความกำหนัดก็ดีนันทิความเพลินก็ดีตัณหาความอยากก็ดีอุปายะกิเลสเป็นเหตุเข้าไปสู่ภพ และอุปทานความยึดมั่นด้วยอำนาจกิเลสอันเป็นเครื่องตั้งทับเครื่องเข้าไปอาศัยและเครื่องนอนเนื่องแห่งจิตก็ดีใดๆในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารทั้งหลายและในวิญญาณ กิเลสเหล่านี้นี้เราเรียกว่าเครื่องนำไปสู่ภพ ความดับไม่เหลือของเครื่องนำไปสู่ภพมีได้เพราะความดับไม่เหลือของกิเลสมีฉันทะราคะเป็นต้นเหล่านั้นเอง ส่วนความเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายถ้าบุคคลย่อมคิดถึงสิ่งใดอยู่ย่อมดำริถึงสิ่งใดอยู่และย่อมมีจิตฝังลงไปในสิ่งใดอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่แห่งวิญญาณ เมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณนั้นตั้งขึ้นเฉพาะเจริญงอกงามแล้วความเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี เมื่อความเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปมีอยู่ ชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายถ้าบุคคล ย่อมไม่คิดถึงสิ่งใด ย่อมไม่ดำริถึงสิ่งใด แต่เขายังมีจิตฝังลงไปในสิ่งใดอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่แห่งวิญญาณเมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมีเมื่อวิญญาณนั้นตั้งขึ้นเฉพาะเจริญงอกงามแล้วความเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี เมื่อความเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปมีอยู่ชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายย่อมเกิดขึ้นครบถ้วนความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายก็ถ้าบุคคลย่อมไม่คิดถึงสิ่งใดด้วยย่อมไม่ดำริถึงสิ่งใดด้วยและย่อมไม่มีจิตฝังลงไปในสิ่งใดด้วยในการใดในการนั้นสิ่งนั้นย่อมไม่เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่แห่งวิญญาณได้เลยเมื่ออารมณ์ไม่มีความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมไม่มีเมื่อวิญญาณนั้นไม่ตั้งขึ้นเฉพาะไม่เจริญงอกงามแล้วความเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมไม่มี เมื่อความเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปไม่มี ชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้นความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้แล พึ่งตนพึ่งธรรมนำชีวิตออกจากทุกข์ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้และรับชมคลิปนี้สาธุครับ